สวัสดีครับพี่น้องครับผมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมครับคลิปนี้ครับแนวทางตัวเลขพ่อเซียนหนองคายเมื่อวานนี้ก็ลงคลิปเพิ่นไปแล้วเด้อครับผมเลขล่างอย่างเดียวครับ คลิปนี้จะเป็นเลขที่ว่า เพิ่นตั้งหลักไว้ครับพี่น้องเนาะเลขตั้งหลักไว้ครับ ว่าหันเพิ่นก็ให้เขา วิ่งบนล่าง6ประกบ2ตัว6 1ครับ แล้วก็ที่เพิ่นส่งให้เก่ามาเชียร์บ่ได้ลงคลิปแล้วครับพี่น้องเนาะเลขล่างเพิ่นก็ให้61ครับ ไปเบิ่งกันว่า เลขเพิ่นจะชนกันบ่ครับพี่น้องระหว่างเลขวิ่งบนล่างเลข2ตัวบนล่างกับเลขล่างที่เพิ่นให้ไป2คู่เน้นๆครับพี่น้องเนาะครับก็คือ ชุดนี้นะครับผมลงไปเมื่อวานนี้31กับ94ครับผมลงไปเมื่อวานนี้เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้จะเป็นชุดมาครบบนล่าง6ตัวครับผมเพื่อๆกับสิเข่าเทิงบนนะครับพี่น้องเนาะครับได้เลขบนไปนำเลขล่างให้ไปแล้วครับผมครับพอเซียนหนองคายเพิ่นมั่นใจได้อครับผมจึงได้ก็ติดเพิ่นไว้ครับพี่น้องเนาะว่ากันตามสูตรครับผมว่าหันเพิ่นก็ส่งให้ก้อนเลขออกอีหลี61ครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพอเซียนหนองคายเด้อครับผมเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณ พอเซียนหนองคายแล้วก็ขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ที่เขามากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับเก่ามาเชียร์ครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพอเซียนหนองคาย เลขตั้งหลักกันเลย พอเซียนหนองคายครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับครับครับ
<laughs> เขาเศร้าปะครับนี่ เขาเศร้าต้อนวะนี่ครับ
เออมาเมื่อเช้านี่ย่านสวยมากมันอันนั้นอันนี้
ก็เป็นเสียงอันที่ยังเป็นหวัดนี่เนาะ เมื่อวานนี่ว่าจะถามอยู่
เป็น
เมื่อวาน
กินยาเบิด7 แสนแล้ว
โอ้ กินยาซื้อบ่ได้ด้วยต้องบ่ล่าไปตรวจเบิ่งจักมือสองมือเนี่ย ช่วงนี้
บ่ได้ไปจักเทื่อแล้ว
เดี๋ยวต้องไปตรวจเบิ่งแล้ว ถ้ามันโดนปะนั่น
ย่านไล่ได้มันหัว
<laughs> โอ้ยบ่พอสิหัวดอกเมื่อกี้ก็ได้ตั้งจักใบแล้ว
โอ้ยได้ก็สร้างเขาหนีเก่าก็มีเนาะ
ลอตเตอรี่ <laughs> หนีเก่าก็ส่วนหนีเก่าแล้ว ได้ก็ส่วนได้แล้วครับ
เออก็ใส่หนีเขาไปเขาก็มาเอาไม้ก็เหลือซ้ำ
ครับ
เท่าใดก็ใส่ซ้ำนั่นล่ะ
เอา เลขลางปล่อยไปแล้วเด้อครับพี่น้องฝากไปหาลอตเตอรี่ไว้ครับผม คลิปนี้ก็จะเป็น เลข ตั้งหลักครับผมแล้วก็เลข ถือว่าเป็นสายบน กันล่างไว้ครับพี่น้องเนาะชุดนี้
อันที่ส่งให้บ่เอาแล้วเนาะก็บ่เอาไม้โลด
บ่ครับผมนี่อัดคลิปแล้วนี่ครับตามนี้เลย
เออ
ครับ
นั่นละเอามาเอาไม้เลยบ่เอาไม้เลย
แม่น
เพราะว่า ไปนั่งเฮ็ดเมื่อคืนเออมันพอข้อมูลมานิดหน่อย
โอ้ดีเลยครับครับ เอาช่วงนี้กำลังเดินสูตร
เพราะว่า เลขมันก็ที่คือสิมานำกันอยู่ดอกแต่ว่าเฮานี่ อย่าไปฮักหลายตัว ที่ว่าเฮาฮักกันนะ
แมน
บางเทื่อมันก็บ่มามันสิผิดหวัง
ครับ มันเทีย
ก็คืองวดก่อนงวดที่ยังที่ว่าให้ไปนะเป็นฮักแบบเจ็ดบักเก้าหั่นน่ะมันบ่มาจังซี่นะ
ครับ
เลขต่ำมันก็มาได้จังซี่นะ
แมน
ความหมายนี่
เลขกัน
อันบนก็สิให้ตัวเดียวเลยล่ะ
โอ้
ตัวเดียวแล้วก็สิเลขมาครบบนนี่ก็สิให้ไปจัก4ตัวไป
สี่ตัวแขนๆเลย ตัดออกสี่ตัว
งาน แต่ไผ
ครับ
ก็แล้วแต่ไผสีนั่นแต่ว่าเอาตัวเด่นให้
ครับผม
เอาเริ่มไป
เริ่มแล้วครับ
จักหน่อยรถเขามากก็ยิ่งยากอีก เอาครบบนล่างเอาครบบนก่อน
ครบบน
ครบบนก็มี2
2
3
3
6 1
6 1
ทุ่มนั่นโยนลงน้ำทะเลไปเลย
ที่เหลือ
แมน
ว่าตัว เกยตื่นซะเนาะ2 3 6 1
พอมีทางล้านเปอร์เซ็นต์
<laughs> เอา ที่เหลือโยนลงน้ำครับ
โยนลงน้ำเลยครับผมเนี่ย
เจอคลื่นซัดเขามาอีก
อันนี้บ่ได้ดักข้อผู้ใดแล้วแต่
ครับผม2 3
อ่านเบิ่งคอมเมนต์ก็บ่อยากฮอดลงฮอดคลิปพุ่นละ
เอาผมก็ ปล่อยผ่านไปเลยครับผม หน้าจิตตัง
โอ้ย อยากเบิ่งก็เบิ่งอยากฟังก็ฟังฟังบ่ได้ก็ผ่านเนาะ
ครับ แม่น เพราะว่าบ่หันเขาจริงครับผมเพิ่นก็เลยมั่นใจครับ
เอาดึงออกมาตัวเดียวเลยก็มาเสียครับสิเอาซุมนั้นก็สิได้ให้เอาแต่ว่าตัวนี้เก่งกว่า
ที่เกินไว้เมื่อวานนี่นะครับเห็นบ่
นั่นก็ สามมันล่ะ
3ครับผม
สามบัดนี้เฮาก็ เอาสิจับคู่ให้ สามตัวสองหาง
ครับผม
ก็ดึง หัวใต้แค่หางเดียวสองหางเท่านั้นล่ะ ก็ตัดลิ้นแน่ล่ะ
ได้นี่ก็ได้แค่6คู่ครับผม ถ้า
บานนี้
จับหมด
เขาก็จับออกมาซะ4 6 3ซะ
บ่2ตัวเอา3ตัวก่อนบ่
เอาสามตัวก็เลยปักเก่งๆนี่ก่อนเลย ตัวเขาเจ้าสีบีปากเนี่ย
4 4 6 3ครับ
นั่นแหละ เขาก็มาตัด6 3แล้วก็3 4
6 3 3 4
โอ้ว่าจะสองตัวอยู่เนาะเอาตัวร่องบัดเดเอาตัวร่องสามตัวนั่น
ครับ
จะ 462นำ
462
สิว่าบ่เกี่ยวกับเลขวิ่งอีกล่ะ คือร่องไว้นะร่องไว้มันเพราะว่ามันมีในกลุ่มอยู่
ครับลองไว้ แม่น
เอาตัดตำนั้นละก็ตัดแค่นั้นละ
63 34
แม่น
62
ก็มาเชียร์ที่ทิศทางมันเคยมาถ้ามันมามันสิมาแบบนี้เด้อ ถ้าเป็นเลขมันออกถ้าบ่ออก43มันสิออก63เด้อ
ครับ
นี่แหละที่ตามสูตร
ตามสูตร
เท่าละ
ตามมันทิศทางมัน คล่องเก่าครับ
แม่นบางอย่างมันเป็น 996เห็นบ่
ครับ
บางอย่างเป็น996ป่านนี้มันเป็น643
643
ก็ตัวเดียวกันแล้วล่ะ
หมุนเอา
แม่น แต่ว่าถ้าบ่เป็น43ก็เป็น63
ครับ
ก็เลยกันนั่นมันลดแต้ม กันแต่เลข2นั่นแหละ
62กันไว้ แต่อยู่ในมาครบบนครับ
เท่านั้นล่ะก็มีเท่านั้นล่ะเป็นแกันแล้วเนี่ยเบิดแล้ว
เมื่อแล้วเนาะเลขบนเลขล่างก็ปล่อยไปแล้วนะครับผม ครับนี่ แขนให้พี่น้อง FC
ให้มักเก่าบ่มักกะอ่าน
ครับ
มันก็สูตรใดสูตรมันเนาะบางคนก็ขั้นเชียว
แมน ครับ
ถ้าเป็นไปพ่อ ถ้าเป็นไปพ่อมองดีก็สิบ่ได้น้ำเพิ่นผู้จังซั่นน่ะ
นี่แหละครับผม
แม่นบ่
แมน เสียโอกาสนะครับ
อย่าไปซ่ากันอย่าไปซ่ากัน
เลขวิ่งตัวเดียวได้ครับผม3ครับ
จริงตำรวจ
นี่แหละครับผม เอา เดี๋ยวที่ยากจักหน่อยครับผมก็มาเชื่อกันเลยสิรบกวนพอเส้นน้องค่ายสักนี้เด้อครับผม ฝากลงให้พี่น้อง FC ก่อนครับผมขอให้หายไข้ไว้เด้อครับผม
ครับครับ ครับครับ
ครับผมสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผม ครับ คอมเมนต์กัน อ่านเห็นแน่บ่เห็นแน่ครับพี่น้องเนาะครับจังใดกับ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันได้อครับผมเพิ่นกัแต่ย่ำเลขเพิ่นเข้าเพิ่นกับมั่นใจเป็นธรรมดาครับพี่น้องเนาะบ่ว่าจะเซียนใดอาจารย์ใดครับผมเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดได้จังซี่ครับ แล้วก็เข้าอีหลีครับ เอางวดนี้เด้อครับพี่น้องเลขพ่อเซียนหนองคายครับผมเพิ่นให้ ครบบน2361ครับ2361ได้4ตัวครับผมครับ2361วิ่งบน3ครับผมเพิ่นเกิ้นให้ตั้งแต่ เมื่อวานนี่แหละครับพี่น้องเนาะว่าบนจะมา3 3ตัว463ลอง462ครับ2ตัวตัดก็จะเป็น63 34แล้วก็ล่องตัวหนึ่งคือ62ครับผม นี่แหละครับพี่น้องเนาะแนวทางเลขของพ่อเซียนหนองคายครับ อ๋อเลขล่างก็ลงไปแล้วเดี๋ยว ปล่อยควบคู่กันในพี่น้องซี่เบิ่งสรุปทั้งบนทั้งล่าง ครับก็ติดไว้ครับพี่น้องเนาะเลขบ่หลายคู่ครับ ท้ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผมถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกันครับ1 พฤศจิกายน 68สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ